สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ได้ของของมานะคะ เป็นของขวัญเป็นของจับฉลากค่ะไม่ใช่ของขวัญ คือเป็นของจับฉลากที่เราได้มานะคะ คือวันนี้มีจับฉลากกลุ่มเนาะแล้วก็จับมานะคะนี่ อันนี้นะคะจะเป็นตัว ตัวถุงจับฉลากเนาะ อันนี้นะคะเป็น เป็นไอศครีมนะเป็น เอ่อถุงที่เพื่อนเอามานะคะ ก็เป็นถุงไอศครีมนะคะลักษณะถุงเป็นถุงไอศครีม ไม่หมายถึงถุงลายไอศครีมนะคะ แล้วก็มี นี่เลยเป็นไอติมตรงนี้นะ มีการ์ดอวยพรด้วย เป็นอันนี้เป็นเบอร์เจ็ดนะ เราจับได้เบอร์เจ็ดนะคะ ก็ขอขอเขียนอวยพรมานะ บอกว่าขอให้มีความสุขกับของที่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไป แกะดูกันเลย คือมีสกอตเทปเดี๋ยวเรามาลอกออกไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่ได้แล้ว ก็มาเดี๋ยวเราไปแกะกันเลย ข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยว ให้เพื่อนดูก่อน นี่นะคะ โอเค ข้างในมี ชิ้นแรกนะคะจะเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลี เดี๋ยวเราถุงวางไว้ดีกว่า เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีนะ ที่โรงเรียนมีคนท้าเรามานะคะ ให้รีวิวมาม่าเผ็ดเกาหลี แต่เราก็อาจจะ ไม่ได้รีวิวนะ อาจจะไม่ได้รับคำท้านะคะ ท้ามาเนาะ โอเค ก็ ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นนี่กระเป๋า กระเป๋าอะไว้พวกใส่บัตรใส่เงินใส่อะไรอย่างนี้เนาะ อืม ก็เป็นสายยาวมาก ก็ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้เปิดได้ เป็นซิป ข้างในก็ กว้างอยู่นะ นะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะก็จะมี เป็นปากกานะคะ อันนี้นุ่มมากเลยนะ ข้างบนเนี่ยนุ่มมาก แล้วก็อันนี้ผูกเป็นโบสีม่วงนะ เป็นริบบิ้นสีม่วง นะคะ เป็นปากกาสีอะไรเอ่ย เป็นปากกาสีแบบน้ำเงินนะ ใช่น้ำเงินนะคะ ก็เขียนเขียนลื่นอยู่นะ แล้วก็มีสกอตจีไม่แท้นะคะ เป็น บัน love love เนาะ นี่นะคะ เป็นบัน love love แกะดูกัน นี่ค่ะ เป็นบัน love love นะคะ บัน love love หน้ายิ้มสีเขียวนะ นุ่ม slow นะคะ แล้วก็อันนี้เพื่อนก็ทำแพ็กเกจเองเนาะ แต่ว่าเพื่อนใช้วิธีเขียนมันก็เลยแบบ ลอกนะคะ ก็มองไม่เห็นตัวหนังสือนะว่าเขียนอะไรบ้าง มองเห็นแค่ตรงนี้ I love bun นะ I love bun แล้วก็ make make น่าจะ make in นะ นี่นะคะ make in M A K E make in Thailand ส่วนอันนี้ก็อ่านไม่ออกกันนะด้านล่างนะ อ่านไม่ออกแล้ว เขียนว่าอะไรก็ไม่รู้อะ
อานันต์หยุดก่อน
นี่นะคะ นี่นะคะก็หมดไปแล้วจบไปแล้วกับการรีวิว รีวิวนี่เลยนะคะ ของที่ได้มาจาก เพื่อนเนาะเป็นจับฉลากมาได้นะคะ ก็ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย